สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 11 ของเดือนเมษายน 2568 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัว ราคาควายพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง งัวควายบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็มีอยู่ พอได้เบิ่งอยู่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเป็นจั่งใดราคาช่วงนี้ แล้วล่ะตัวนี้ทั้งเฮา บักเถิกสายเนื้อ โอ้ ช่วงนี้เล่นแต่สายเนื้อบ่
บ่ แม่ลูกก็มี
แม่ลูกก็มี จักบาทละบักเถิกนี่
13 400
13
400
400 ห่วย เอาราคามันขึ้นกว่าเก่าติ
ขึ้นกว่าเก่าได้
บ่
ขึ้นกว่าเก่างวด
โอ้ 13 13 400 เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่า 13 400 ตอนนั้นขายตัวใหญ่กว่านี้ขาย 12 หนึ่งอ่ะ โอ้ ช่วงนี้แปลว่าราคางัวมันขยับบ่เนาะ โอ้ เพิ่นว่า 13 400 ราคาฮ้องไว้เนาะ ราคาต่อรองได้ อันแม่ลูกนี่เด้ซั่น
แม่ลูกก็ของข่อยนี่
โอ้
12 500 แม่ลูกน่ะ
แม่ลูก 15 000 โอ้ 12 12 12,000 เลยเนาะ
12 500
12 500 เพิ่นว่าแม่ลูก เป็นงัวไทย
12 500
12 500 ตัวนั้น 13 400 นี่พี่น้อง บักเถิกเนื้อ ผู้ใดสนใจ
แต่พวกมาซื้อ
อันนี้งัวเลี้ยง งัวสายเลี้ยง งัวลาดบ้านเฮานี่แหละ งัวไทยเนาะ
เอาสดลงลูกแรก
เพิ่นว่างัวลูกแรก งัวสดๆ อยู่ว่าซั่น ราคานี่ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
ของห้อยฤทธิ์ วาฤทธิ์ ตาฤทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167
ฟ้าวโทรเด้อพี่น้อง
เนาะ เพิ่นว่าฟ้าวโทรเด้อว่าซั่น บ่แม่นขายแล้วจังโทรมาเด้ นี่ ลูกเถิกอย่างดีเนาะ
ลูกเถิกอย่างดี
ลูกเถิกพี่น้อง ลูกเถิก
ไปน้องๆ อยู่บ่ได้เหี่ยว
ลูกก็ยังสดๆ ใสๆ อยู่ แม่ก็ยังสดๆ อยู่ งัวเนื้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจละฟ้าวโทรมา แม่ลูก โอ้ งัวเอฟพุ่นตัวนี้แม่ งัวจดเอฟพุ่นเด้อพี่น้อง ตีกาเอฟไปพร้อม แต่ว่าหัวหลุน ลูกแรกบ่
แม่นครับ
ลูกแรกพี่น้อง ลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกแม่
ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง งัวเอฟงัวเอฟ เปิดไปหลายไปเลยราคาเพิ่น
17
โอ้ 17,000 ราคาห้องพี่น้องแต่ว่าตกลงเดี่ยงจังหน่อยเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องงัวซอกมันอึดหยา ลูกแม่พี่น้องลูกแรก ราคา 17,000 บ่
แม่น
ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องหอยหลังเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
064
064
548
548
7360
7360นะพี่น้องนะผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง
ลูกก็คือเรา
ของพันร่องเนาะ
เรียกไปหาลูก
มาลูกมัน
ลูกมันหุ่นจบเลย
โอ้ยเพิ่นว่าลูกจบว่าซั่น โอ้พี่น้อง ลูกจบอีหลีนี่พี่น้อง ลูกตัวแม่ย่างดีเนาะ
แม่ย่างดีหุ่น
ลูกแรกบ่ลูกแรกบ่
ลูกสาม
โอ้ลูกสามแล้วพี่น้องแม่นี่สูง135ความสูงแม่นี่พี่น้อง19บ่ติ
เนาะบ่ฮอดหมื่นมึงแม่
19,000นี่บ่ 19,000โอ้เพิ่นว่า 19,000แต่ว่าลูกงามพี่น้องลูกมัน 19,000แม่ลูกเด้เสือแต่ลูกมันเลยพี่น้อง นี่ 19,000ลูกขายหมื่นแม่ 9,000โอ้นี่พี่น้อง19ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเขาเด้อบัดนี้
090
090
ถ่ายมาพี่อีก
เออ090แล้วยังบัดนี้
858
858
8037
8037พี่น้องงามๆพี่น้องลูกมัน
บักอามตะกี้ก็บ่มาเนาะบักอาม
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องหันล่องหัวหันล่องซื้อมาจักบาทอ่ะนี่
กูยังจะได้9,000
โอ้ซื้อ 8,500
โอ้เจ้ากับปัน
นี่โอ้ 8,500เพิ่นซื้อกันพี่น้อง
เฮ้ยกับน้อง
บ่โอ้ลูกเล่ <laughs> ลูกเล่พี่น้องลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเล่งามๆลูกมัน ทั้งแม่ทั้งลูกลูกบ่11,500นั่น
แม่นครับทั้งแม่ทั้งลูก
เพิ่นว่าทั้งแม่ทั้งลูกเลย11,500บ่เป็นตัวเดียวเด้อพี่น้อง แต่ว่าลูกแม่เนี่ยเป็นเล่อยู่สีดำ เนาะ ลูกก็ลูกเล่11,500บักนี่เด้อซั่นนี่ อีตัวนี้
5,700
โอ้อีเล่คือกันพี่น้อง 5,700ราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ เล่เลือดสูงอยู่เด้ ราคาต่อเอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
050
050
3734
3734พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาหอยป้วนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกก็มีอันนี้อีนางน้อยพี่น้องนี่โทรเข้ามาไว้ๆ เป็นแม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้องสาวสมแล้วไปนี่
ยังมันขึ้นแล้วล่ะ
ยังบ่สมแต่ว่าเป็นสัตว์แล้วพี่น้อง
เป็นสัตว์แล้ว
สูงเท่าไหร่
สูง เท่าไหร่ล่ะ ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
138บ่หรือ35 104บ่
ครับ104
เนาะ เพิ่นว่า104พี่น้องงัวสีแดง แข้งขาก็ดีอยู่หางยาวดีพี่น้องหลังหนาดีอยู่ แต่ว่ายังบ่สมเนาะขึ้นแล้ว
ผมยังบ่ทันสมมันขึ้นแล้วล่ะ
ขึ้นแล้วยังบ่สมอยู่ นี่พี่น้อง
เพราะว่า ซุ่มสามไส้ก็เจ้าเบิงก็เจ้าสนใจนะ
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
เราเบิ่งคักๆเสียนะ
แข้งขาดีอยู่ดิพี่น้อง เป็นแม่นางแม่สาว
แม่สาวแม่สาว
เปิดไปหลายไปเลยราคา
เปิดไว้สัก8,500ครับ
28,500เนาะ
ครับครับครับ
ตำนี้บ่มีเด้เนาะ
ต่อรองได้
ขาบ่ทกบ่ถอนบ่
บ่ถกบ่ถอนประกันบ่ทุกอย่าง
ประกันตำนี้พี่น้อง
ครับตำนี้มี
ราคา28,500นี่ส่งบ่นี่
ส่งครับส่ง
ส่งถึงที่เลยเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง ราคา28,500 บาท ราคาห้องต่อรองได้อีกอยู่
ครับครับต่อรองกัน
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยง งัวเลี้ยง สายเลี้ยง อันแม่ใหญ่นั่นเด้สัน
แม่ใหญ่นั่น
เท่าไหร่ราคา
18,500ครับ
โอ้ แม่ 18,500 มันได้ลูกจักตัวเลยแม่นี่
แม่นั่นได้ลูกสามแล้วครับ
ลูกสาม 18,500 แต่ว่าท้องว่างบ่
อันนั้นมันขึ้นอยู่ ผมผสม
โอ้
ย่านว่างอยู่
ท้องว่างเนาะ ขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่าหาพันได้สม
ครับครับครับ
นี่ราคา 18
ครับ 18,500
18,500 ราคาต่อเอา อันนี้งัวเนื้อบ่นี่ ของเฮาบ่นี่
ครับผม
เท่าใดราคาตัวนี้
ห้วย ผมซื้อไว้เมื่อกี้เดี๋ยวผมซื้อไป 8,000 นึงดิ
โอ้ 8,000 เนาะ ราคาขายก็สิ 8,000 9,000 แหละเนาะ
8,500 ก็ขาย
มีกำไรก็ขายพี่น้อง บักเถิกนี่เด้บ่นี่ บักเถิกนี่
บักเถิกกัน 14 ครับ
14,400 เนาะ
ครับ 14,500
14,500 ราคาห้องต่อรองเอาเนาะ ครับ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
055
055
3940 ครับ
3940 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ พอลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตาดพ้นภัยพี่น้อง ละแม่นั่นละ แม่เลี้ยงแม่แรกนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เลี้ยงก็โทรเข้ามา ต้องบ่ขายอยู่พี่น้อง แม่ม่านหรือแม่ท้องว่าง
ไก่แม่นะ
โอ้ ท้องว่าง
มาเลย เว้ามาเลยเนี่ยอย่าง
กูเอามาแล้ว แต่ว่า
นี่พี่น้อง
มันบ่ได้ให้ซื้อ
6,000
ซื้อ 18
เพิ่นว่าซื้อมา 18 พุ่น เป็นงัวแม่นางหรือแม่บ่นางบ่จัก เดี๋ยวยังเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นยังคุยเรื่องอยู่อันนั้นอยู่ เดี๋ยวเพิ่นคุยธุระกัน เดี๋ยวยังคอยถามเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อมาแล้ว 18 ว่าซั่น มักตัวใด มักบ่แม่นี่ มักบ่ มันคือบ่ ของไผล่ะ เจ้าถามดู เขามันห่างเจ๊บ่ ถามห่างเจ๊ดู โอ้ยหนูพี่น้อง เรามักแต่ตัวสูงๆ เด้ ตัวใดมันบ่สูงบ่มักเด้ เขามาเกาดู ตู้หนู เขามาเกาดู มันเกาได้บ่ล่ะ <coughs> ฮะ บ่กล้าเกา เกาเบิ่ง เขาไปเกาเบิ่ง เจ้าต้องเก่าเขาก็ได้ยังซื้อนั่น วิญญาณยังบันนี่ ไปเข้าไป เข้าไปหาวิธีเขาเก่ารู้เจ้าเฮ็ดได้สิเก่าได้เนี่ยเสี้ยนเก่าเข้าไป มันก็คอยยับเข้าไปเรื่อยๆตัว อีลาอยู่เพิ่นเก่านะ เข้าไปเข้าไปก็จะฮอดแล้ว เสี้ยนหนูได้เก่ายืนจึ้งพอได้พี่น้องจับเสื้อก่อน คอยไล่เข้าไปโอ้ยตายเขาส้ม เก่าเก่าเก่านี่พี่น้องวิธีสีเข้าไปหางัวหาควายใหม่ๆ แต่ยังบ่ลึงเฮ็ดจังสีซะก่อน บ่แม่นว่าลูบเข้าไปแล้วบ่ได้เด้ นี่เข้าไปเดี๋ยวเราเสือมันนิ่งเลยล่ะนี่ นั่นเห็นบ่เริ่มนิ่งแล้ว ขนาดแห่ๆนี่พี่น้อง วิธีเก่ามันเอาเริ่มจากหัวไปซะก่อน ไปหาตัวเจ้าหน่อยก็จุกจุกเนี่ยไปจะปล่อยตามไปเรื่อยๆ บายเหีมัน <laughs> กำลังนิ่งอยู่นั่น บักนั่นก็จะโค้มอย่างเดียวรูปรูปรูป โอ้ อยากแห่อยู่อยากหน่อยอยู่เอาไหม นะปีมาดูเจ้าบักนี่เราใจให้บักนี่โอ้มันจะต่ำ <laughs> มันต่ำจะได้บักนี่มันเป็นง้อแม่ได้ง้อเถิกได้นี่มันขึ้นได้นั่น มันสิเสื่องเจ้าเด้ โอ้แต่ว่าต้องใส่เวลาในอย่างหน่อยเนาะตูนูเนาะ มันยังใหม่มันยังแห่อยู่ หันเจ้าไปว่าเกิน2 มือมันบ่มือเดียวอยู่บ่มือเดียวนี่ มือเดียวนี่อยู่ระหว่างบักหลังได้เล่นสนได้บักนี่อย่าเข้าข้างหลังเด้ โอ้ ปลายข้างเจ้าได้มันนำเอาผู้ดีได้มันเด็กกี่บ้านนั่น ใส่ละคุ้ยนะคุ้ยไผละ
เดือดร้อนยังไงเนี่ย
4,000ว่าติ
โอ้ยเขาห้อง
เดี๋ยวมึงเป็นเสี่ยว
บ่ ห้องไปกับยาเขา ไอ้ควนมันก็ห้องไปให้เรื่องในสันอยู่
เป็นเสี่ยวก็บอกกาเสียมาเอิ้นไอ้นายเฮ้ย
เนาะ
บ่แม่นล่ะเนาะ
เสียห้อยกาเพิ่นบ่ โอ้
ก่อนมึงนะวะ
แต่กา โอ้เนาะ เป็นเสียก็ห้อยกาล่ะ
ห่างแอม
มีแต่กล้วยเวียดร้อนมาซั่นว่า
เวียดร้อน
มาหลายเอามาแต่ใส่ล่ะ ข้างใต้ผมก็แม่นบ่ล่ามไปพอดพุ่นบ่
สิได้ย่างมือปืน
โอ้
เวียดนาม
เวียดร้อนพี่น้อง ซื้อแบบถล่มทลายเลยหมดมีแต่ควาย หลายๆกับแม่นเขาเวียดร้อนเบิดบ่หลาย บ่ห่างไฟบ่ ปล่อยหลายพี่น้องหมดนี่จักมันของไฟจักของเวียดของไทย ควายไร แต่ว่าหาเจ้าของบ่เห็น เจ้าของเวียดของไทยแหละ ของแม่น เพราะหม่องไว้เวียดควาย หม่องไว้ควายเวียด <laughs> มันหม่องไว้เวียดควาย พุ้นนะ เวียดซื้อมารวบรวมไว้ฝั่งนั้นพี่น้อง
35 ครับ
บักเถิกใหญ่นี่บ่
ครับผม
เพิ่นว่า 35 ว่าซั่น
ต่อรองได้ ใกล้ไกลส่งฟรีตลอด
เนาะ ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ อายุจักปีแล้ว
4 ปี 5 ปีนี่แหละครับ
เนาะ
ควายแข้วหก
ควายแข้วหก เป็นควายผู้ใหญ่ เสื่องได้เรียบร้อยแล้ว ราคา 35,000 ราคาฮ้องต่อรองเอาของพ่อเฟืองพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
255
255
1017
1017 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง ควายของพ่อเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ ไปไผแล้วนี่ เฮ้ย ตัวตี ของเจ้าบ่นี่
ของผมครับ
โอ้ย แม่บอก แม่พันธุ์
ลูกแรก
ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ใส่ลูกเพิ่น
ลูกขายแล้ว
โอ้ แยกขายลูก แยกลูกไปแล้ว โอ้ ลูกสองตัวบ่
ตัวเดียวนะลูกมันน่ะ
เท่าไหร่ราคามันนี่
ตัวนี้ทุนมันเหลืออยู่ 9,500
โอ้ 9,500
เออ
ตัวนั้นเด้ซั่น
ตัวนั้นของเวียด
โอ้ เวียดติดิ นี่หลายนี่
11,000 ตัวนั้น
โอ้ อันนี้ 9,500
ตัวนี้ 9,500 9,500 มัน 9,500 พันที่
9,500
เออ
ราคาฮ้องยังสิลดได้อีกอยู่
ลดอีก
นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเนาะ เนาะ ส่งฮอดบ้านบ่
โอ้ย
บ่ได้ส่งหรือบ่ส่งอยู่
ส่งอยู่ 5 โลนี่
ส่งได้แค่ 5 โล
เออ ก็ทางผ่านส่งอยู่ 10 โล
โอ้ ทางผ่านนี่ส่ง เบอร์ติดต่อเบอร์
084
084
393
393
5164
5164 เด้อพี่น้องเด้อนี่
โทรไว้เด้อ ของถืก
โทรไวๆ เด้อ เพิ่นว่าของถืก
หมื่นเลย โอ้ย เคยเห็นอยู่
แม่มันเด้นี่ บ่แม่นลูกมันเด้ แม่ต้องใส่ไปเวียดนามแล้ว เหลือแต่ลูกน้อย น้อยๆ แน่ๆ ก็แยกแม่แยกลูกเลย ของห้อยผมดกปกไหล เพิ่นขายแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง ขายแต่ลูกแม่บ่ได้ขาย เอาตัวเดียวนี่บ่ เออ ตัวเดียว จัก เพิ่นว่าซื้อตัวเดียว เนี่ย ใส่เล็บมัน ควายน้อยเพิ่นว่า 700
700 แล้วยังให้อยู่น่ะ
เพิ่นว่า 700 ว่าซั่น แต่ทุน
บ่ ให้ก็เอา บ่ให้ก็เอา
เออ
รูปมันตายซะ
ตายซะติ
300 นี่
ให้เพิ่น 700
เออ
ไป เพิ่นว่า 700 ดึงไป เพิ่นหาหูตู้เฟืองซื้อเอาละ 700 ว่าซั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวอีน้ำขายไปเชียว ไม่ได้ขายไปเชียว
ควายเถิกน้อย ไซน้อยพี่น้อง เวียดเอาไซนี่ได้งวดนี่
ของเวียด
ของเวียดนาม เพิ่นว่าไซใหญ่มันเบิดแล้ว มันเริ่มเบิดแล้ว
โอ้
เหลือแต่ไซน้อย ไซน้อยก็เอา แต่ว่าต้องเป็นรุ่น รุ่นน้อยก็คือรุ่นน้อย
ประทับตา
แต่ว่ารอให้มันเต็มรถก่อน เดี๋ยวมันยังบ่เต็มรถ นี่ พ่วงหนึ่งจะได้เป็น 100 โตเด้
100 เหรอ
พ่วงมันตัวน้อยเด้
มันสองชั้น
มันเป็นสองชั้น สองแม่กับลูก
บ่ อันว่าพื้นรถเขานั่น
โอ้ย บ่แม่นรถทัวร์ว่าสิสองชั้นจังได๋บัดนี้ เจ้าก็เว้าไป รถสองคันติดกันนั่นน่ะคือเอิ้นพ่วง มันสองชั้นหมายถึงว่าชั้นใต้ชั้นเทิง เออ เจ้าว่ารถสองชั้น มันบ่แม่นใส่เป็ดเด้
โอ้ย เห็นแล้ว พอแฮงแล้ว
เห็นแล้วบ่ ใส่งัวนี่บ่
ใส่ควายใส่งัวนี่แหละ
สองชั้นมันจะบ่บัก 7 เมตรพุ้นบ่ ความสูงมัน
โอ้ย สองชั้นแล้ว ชั้นแรกกับชั้นหนึ่ง ชั้นอีก
โอ้ย บ่เอาขึ้นชั้นสอง เจ้าขึ้นจังได๋บัดนี้
โอ้ย ก็บ่รู้เขา
บ่รู้ แต่ว่าเห็นมาแล้ว
เห็นแล้ว โอ้ย ท่วมสะพานไทยลาว
ตู้เตี้ยว่าก็เวียดนามมีรถสองชั้นมาเอาควายว่าซั่น รุ่นนี้ใส่สองชั้นได้รุ่นนี้เนาะ
โอ้ย
มัน
เขาใส่อยู่
โอ้ นี่พี่น้อง เวียดนามเอารุ่นน้อยเด้อบาด รุ่นใหญ่มันเบิดละ แต่รุ่นน้อยนี่ก็บ่หลาย แต่ว่าเอาน้อยอยู่ แต่ว่าหั่นน่ะอ้วนเนาะ
อ้วน
แบบตุ้ยๆ เพิ่นว่าตุ้ยๆ ตัวใดจ่อยบ่เอา
น่ะ
องค์นี้
นี่พี่น้อง
ควาย งัวควายอยู่บ้านมันอึด
โอ้ เวียดนามเขาเจ้าบ่มีควาย มีแต่คนไทยมันหลาย
เออ บ้านมันอึดควายแล้ว
นี่พี่น้อง
เขาคนขาหลาย
เวียดนาม แถวเวียดนาม แถวประเทศจีน เขาคนประชากรเขาหลาย กินมันบ่ทัน เกิดใหญ่บ่ทัน แต่ว่าควายไทย บัดไทยบ่กินควายบาด กินแต่งัว กับคนเลี้ยงหลายมันผัดล้นตลาด เฮาคนละอย่างกัน นี่เวียดนามมาซื้อมาไว้ตลาดบ้านนาเมืองนี่แหละ
ไม่อยาก
ควายมัน
นี่พี่น้อง
อยากกินเฟืองแล้วเนี่ย
เวียดนามซื้อเอาเบิดละพี่น้อง งัวควาย โอ้ เต็มคอกหนึ่งบาดนี่ ฟังเฮานี่ งัวมีตัวใหญ่ๆ กินเฟืองรอข้าม รอส่งข้ามประเทศนอกพุ้นแหล้ว ได้หลายอยู่ แต่ว่ายังบ่พอพ่วงพี่น้อง หลายก็ได้ ช่วงนี้เวียดกำลังเร่งซื้อควาย ซื้องัวพี่น้อง นี่ มันเจ้าตัวอ้วนๆ รวบรวมไว้ แล้วส่งออกไปเวียดนามพุ้นล่ะ บักเถิกใหญ่จังซี่ก็ซื้อไว้เด้อพี่น้องนี่ ว่ามัน 6-7 หมื่นเพิ่นบอกนี่ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น โอ้ย พ่อพันธุ์ใหญ่ ไปเวียดนามไปแล้วมึง ข้ามไปเวียดนามพุ้น ฮอด 600 โลบ่ซ้ำนี่ ไกลเด้เนาะ
โอ้ ผมก็ถือว่ามันบ่เหลือแล้วล่ะนั่น
เนาะ 600-700 พุ้นแล้ว โลละ 50 บาทบ่ โล 60 บาท เขาเจ้าซื้อ ส่วนมากเขาเจ้าบ่ชั่งโลดอก เขาเจ้าตีพานเอา แนมด้วยสายตา พุ้นฝั่งพุ้นก็แม่นพี่น้อง แม่นเบิดเหรอ เพราะแม่นอันงัวในตลาดมันบ่มีมื้อนี้ เวียดนามซื้อเอาเบิดละ ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง เขาเจ้าซื้อเตรียมออกส่งออกนอกพุ้นละ